คลิปนี้สนับสนุนโดย Insta สามหกศูนย์ ครับ สวัสดีครับผมเคยครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวกล้อง Action Cam รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือเจ้าตัว Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักแล้วนะครับที่กล้อง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู เปิดตัวออกมา และก่อนหน้านี้ผมก็พกตัวกล้องไปถ่ายวิดีโอท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นมาด้วย จากที่ได้ลองใช้งานมาสักพัก อันนี้ผมขอสรุปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าใครที่มีกล้อง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro รุ่นแรกอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องอัปเกรดมาเป็น Ace Pro ทู รุ่นใหม่ตัวนี้ แต่ถ้าใครกำลังมองหากล้อง Action Cam ที่มีคุณภาพสูง ถ่ายวิดีโอได้ถึง แปด เค ถ่ายภาพได้ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และที่สำคัญคือสามารถถ่ายวิดีโอ Low Light ได้ดีมากๆ ผมบอกเลยนะครับว่ากล้อง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู ตัวนี้ก็จะเหมาะกับทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับกล้อง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู ในบ้านเราก็จะมีวางขายทั้งหมด สอง แพ็กเกจด้วยกัน ตัวแรกก็คือแพ็กเกจ Standard ในเซ็ตจะมีตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู กับแบตเตอรี่มาให้ หนึ่ง ก้อน และจะมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ส่วนอีกแพ็กเกจจะเป็นแบบ Dual Battery ก็คือจะมีแบตมาให้เพิ่มอีก หนึ่ง ก้อน รวมทั้งหมดเป็น สอง ก้อน โดยเซตนี้จะมีราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ซื้อเป็นเซตนี้ก็จะคุ้มกว่า แต่ตรงนี้ก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับที่ในเซตเขาจะไม่ได้แถมตัว Charging Hub สำหรับชาร์จแบตเตอรี่หลายๆก้อนมาให้ เราก็เลยต้องชาร์จผ่านตัวกล้องเท่านั้น สำหรับกล้อง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู ก็จะเป็นกล้อง Action Cam ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ แต่อันนี้ส่วนตัวผมก็จะชอบนำกล้องตัวนี้ไปถ่าย vlog ที่เป็นรูปแบบการท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่ ดีไซน์ภายนอกของ Ace Pro ทู ก็จะแทบไม่ต่างอะไรจากรุ่นแรกเลย ก็คือตัวกล้องจะมีขนาด body เท่าเดิม และมีน้ำหนักเบาลงเพียง สอง กรัมเท่านั้น ตัวกล้องสามารถดำน้ำได้ลึกขึ้นกว่าเดิมจาก สิบ เมตร เป็น สิบสอง เมตร และถ้าจะดำน้ำลึกกว่านี้ก็สามารถซื้อเป็นตัว Housing แยกได้ แล้วก็ในรุ่น Ace Pro ทู จะมีการเพิ่มโหมด Underwater มาใหม่ด้วย โดยโหมดนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตัวกันสั่น มีการแก้ไขอาการ distortion ปรับมุมมองภาพใต้น้ำให้มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น และตัวกล้องจะล็อกหน้าจอทุกครั้งเพื่อไม่ให้หน้าจอกดเองตอนดำน้ำ ส่วนที่ด้านใต้ตัวกล้องก็ยังใช้ระบบ Quick Release แบบแม่เหล็กเหมือนเดิม แต่ในรุ่น Ace Pro ทู จะมีการปรับปรุงให้เราติดตัว Standard Mount เข้าที่ด้านใต้ตัวกล้องได้ง่ายกว่าเดิมมากๆ ซึ่งในรุ่นที่แล้วก็จะกดให้เข้าล็อกยากนิดหนึ่ง อีกอย่างที่ผมชอบนะครับคือตอนนี้ทาง Insta สามหกศูนย์ ก็จะมีอุปกรณ์เสริมให้เราซื้อมาติดตั้งใช้งานกับตัว Ace Pro ทู ได้หลายชิ้นมากๆ อย่างเช่นตัว Quick Release Mount ตัว Vertical Mount ที่จะเปลี่ยนการถ่ายจากแนวนอนไปเป็นการถ่ายแนวตั้งได้อย่างรวดเร็ว ตัว Quick Reader สำหรับโอนถ่ายข้อมูลจากตัวกล้องไปยังโทรศัพท์มือถือ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกหลายชิ้นเลยนะครับที่ทำออกมารองรับกับกล้อง Insta สาม สามหกศูนย์ และอุปกรณ์ทุกชิ้นก็สามารถนำไปใช้งานกับตัว Ace Pro รุ่นแรกได้ทั้งหมดเลย ในรุ่นก่อนหน้านี้ถ้าตัว lens guard เกิดความเสียหาย เราจะไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้ แต่ในรุ่น Ace Pro ทู ตอนนี้เราสามารถถอดเปลี่ยนตัว lens guard ด้านหน้าตรงนี้ได้แล้วนะครับ ตัวหน้าจอก็ยังใช้เป็นจอ flip touch screen ที่เราสามารถปรับมุมมองได้หลายองศา และใช้ถ่ายเซลฟี่เห็นจอได้แบบเต็มตาเหมือนเดิม แต่ตัวจอก็จะมีการอัปเกรดขนาด ความละเอียด และความสว่างหน้าจอเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย อีกอย่างที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับก็คือการตอบสนองตอนสัมผัสหน้าจอจะมีความลื่นไหล ติดนิ้วทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนเยอะเลย แล้วก็พวกเมนู User Interface ด้านในก็จะมีการปรับปรุงมาใหม่เล็กน้อย และที่ด้านหน้าก็จะมีจอขนาดเล็กไว้บอกสถานะตัวกล้องเหมือนเดิม ตัวแบตเตอรี่ในรุ่นนี้จะมีการอัปเกรดความจุจากรุ่นก่อนที่ความจุ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์โดยแบตเตอรี่รุ่นใหม่ก็สามารถนำมาใช้กับกล้องรุ่นเก่าได้ และแบตรุ่นเก่าก็สามารถนำไปใช้กับกล้องรุ่นใหม่ได้ แต่ตอนที่ผมทดสอบถ่ายวิดีโอในห้องแอร์ที่คุณภาพ โฟร์ เค ยี่สิบสี่ เฟรม per sec แบบเต็มเซนเซอร์ ตัวกล้องก็ถ่ายวิดีโอต่อเนื่องได้นานพอๆกันที่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งจนแบตเตอรี่หมด แล้วตรงนี้ผมก็ไม่เจอการ overheat หรือมีปัญหาอะไรกับการใช้งานเลย อันนี้ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่เหมือนเดิม และการชาร์จแบตเตอรี่ที่ด้านข้างตัวกล้องจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้เวลาเพียง สิบแปด นาทีเท่านั้น และจะชาร์จเต็มในเวลา สี่สิบเจ็ด นาที ตรงนี้ถ้าเราเชื่อมต่อตัวกล้องที่ช่อง ยู เอส บี-C เราจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่ โอนถ่ายข้อมูลไปยัง พี ซี MacBook ใช้งานตัวกล้องเป็นเว็บแคม และในรุ่น Ace Pro ทู ก็จะเพิ่มโหมด Reverse Charging เพื่อโอนถ่ายพลังงานจากตัวกล้องไปชาร์จโทรศัพท์มือถือในกรณีฉุกเฉินได้ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ Micro เอส ดี card ตัวการ์ดที่ผมแนะนำที่สุดในตอนนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ Lexar สอง ตัวนี้เลยนะครับ อีกจุดที่มีการอัปเกรดและทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนแบบเห็นได้ชัด ก็จะเป็นในส่วนของไมโครโฟนด้านหน้า ที่ในรุ่น Ace Pro ทู จะมีการดีไซน์อัปเกรดตัวไมค์มาใหม่ จากที่ผมไปทดสอบมาคือคุณภาพเสียงต่างจากรุ่นแรกมากๆ เออโอเคทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังลอง test เจ้าตัว Insta สามหกศูนย์ Ace Pro นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีตัว Ace Pro รุ่นเก่า แล้วก็จะมี Ace Pro ทู อยู่ฝั่งนี้นะครับที่จะเป็นรุ่นใหม่นะ ตอนนี้ทุกคนก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าตัวไมค์ของ Insta สามหกศูนย์ Ace Pro กับ Ace Pro ทู เนี่ยมันมีคุณภาพที่แตกต่างกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะสลับไปที่ตัว Ace Pro ตัวแรกนะครับสำหรับตัว Ace Pro ตัวแรกเนี่ย อันนี้เขาก็จะไม่มีตัวกรองเสียงลมมาให้เรานะครับ โดยตอนนี้เนี่ยลมที่พัดมาเนี่ยก็จะสังเกตว่าตอนนี้ลมพัดมาค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็จะพัดเข้ามาที่ตัวไมค์โดยตรงเลยนะ อ่า แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวไมค์ก็จะเปิดเป็นตัว Wind Noise Reduction อยู่ด้วยนะครับ ก็คือมันจะกรองเสียงลมนะ แล้วก็ถ้าสลับไปเป็นตัว Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู เนี่ย อ่า ตอนนี้ก็ลองฟังกันดูนะครับว่าตัวไมค์เนี่ย ด้วยที่เขาใส่ตัว Windshield มาเนี่ย มันจะช่วยกรองเสียงลมออกไปได้ดีมากน้อยขนาดไหน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Universal Studio Japan ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะบรรยากาศรอบๆก็คือหนาวมาก
ใช่
ตอนเย็นพระอาทิตย์ตรงนี้ตกสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆถ้าใครมาเนี่ย แนะนำให้มาช่วงเย็นเนาะ
ใช่ และถ้าสังเกตด้านหน้าก็จะเห็นว่าตัวไมค์มันมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปจากรุ่นก่อน โดยตรงนี้ก็จะเป็นตัว wind guard ที่ด้านในจะเป็นโฟม ช่วยกรองเสียงลมออกไปได้เยอะมาก โดยการทำงานตรงนี้ผมแนะนำให้เปิดใช้งานคู่กับโหมด Wind Reduction เราก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีเหมือนเดิม แต่ในกรณีที่เราจะดำน้ำหรือโดนน้ำฝนหนักๆ ตรงนี้เราจำเป็นต้องสไลด์ถอดเปลี่ยนตัว wind guard ตัวนี้ออก และติดตั้งตัวไมค์ cap สำหรับการดำน้ำทุกครั้ง อันนี้ทุกคนก็อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำเข้าไปเนี่ยตัวเครื่องก็อาจจะเสียหายได้ แล้วก็นอกจากไมค์ built-in ที่จะมีการอัปเกรดขึ้นมาแล้ว เราก็ยังสามารถนำตัวไมค์อะแดปเตอร์ที่เป็นหัวแบบ Type C มาติดตั้งเข้าที่ด้านข้างตัวกล้อง เพื่อรับเสียงจากไมค์ wireless โดยตรงได้ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเลย และเราสามารถเชื่อมต่อตัวไมค์ที่รองรับระบบบลูทูธโดยการเชื่อมต่อผ่านโหมด Headphone Bluetooth ได้ และถ้าเชื่อมต่อแล้วเราสามารถเข้าไปเปิดโหมด Dual Track ให้ตัวกล้องบันทึกเสียงจากไมค์บลูทูธและไมค์ built-in จากตัวกล้องไปพร้อมๆกันได้ด้วย ตอนตัดต่อก็จะมีลายเสียงเพิ่มมาอีกหนึ่ง track ที่จะมาพร้อมกับตัววิดีโอเลย อันนี้คือดีมาก แต่ถ้าเราต่อไมค์แยกที่ด้านข้างตัวกล้อง เราจะเปิดโหมด Dual Track ไม่ได้ อันนี้ผมว่าถ้าเปิดได้ก็จะดีกว่านี้นะครับ โอเคครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ลองต่อตัว ดี เจ ไอ Mic Mini เข้ากับตัว Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู แล้วนะครับ เสียงที่ได้เนี่ยก็จะมาจากตัว ดี เจ ไอ Mic Mini ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองถูตัวไมค์ให้ดูนะ นี่
อันนี้ติด wind muff แล้ว
ใช่ ก็จะติดตัว windscreen ด้วยนะครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ย มันก็จะเราจะได้คุณภาพเสียงที่ค่อนข้างต่ำนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเราเชื่อมต่อตัวไมค์เนี่ย เราสามารถเปิดตัวโหมด noise cancelling ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดทีหนึ่งนะ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีเสียง ambient เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ อ่า ตอนนี้ผมก็ทำการกดเปิดโหมด noise cancelling เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู จะใช้เซ็นเซอร์ Next Gen แปด เค ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม นิ้วเท่าเดิม แต่จะอัปเกรดความสามารถในการบันทึกวิดีโอ และใช้ Dual เอ ไอ Chip ช่วยในเรื่องการประมวลผลที่จะทำได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน ตัวเลนส์จะมีระยะกว้างขึ้นจาก สิบหก มิลลิเมตร เป็น สิบสาม มิลลิเมตร มีรูรับแสงเท่าเดิมที่ เอฟ สองจุดหก และยัง co-engineer กับแบรนด์ Leica พออัปเกรดตัวเลนส์เป็นระยะ สิบสาม มิลลิเมตร เราก็จะได้มุมมองการรับภาพที่เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด องศา เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด องศา ตรงนี้ถ้ามองเป็นตัวเลขก็อาจจะเหมือนไม่เยอะมาก แต่ถ้านำมาเทียบระยะกับรุ่นแรก คือเราจะได้ภาพที่กว้างขึ้นกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัด เรียกว่าเป็นกล้อง Action Cam ที่มีมุมมองกว้างที่สุดในตลาดตอนนี้แล้ว นอกจากนี้ในรุ่น Ace Pro ทู ก็จะเพิ่มมุมมองเลนส์ Mega View ที่จะรับภาพได้กว้าง และลดอาการ Distortion ได้ดีขึ้น แต่วิดีโอที่ผมถ่ายมาทั้งหมดก็จะเลือกถ่ายเป็นเลนส์ Ultra Wide เพื่อให้ได้ภาพที่กว้างที่สุดมาก่อน แล้วค่อยมาแก้ไขอาการ Distortion ทีหลังเองได้ แต่ถ้าใครต้องการภาพที่ไม่มีอาการ Distortion เลย ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นเลนส์ Dewarp ก็จะได้ภาพที่ตรง ไม่มีอาการโค้งเลย แล้วก็ระบบกันสั่น Flow State ของ Ace Pro ทู ก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม มีโหมด Horizon Lock ที่ สี่สิบห้า องศา และหมุนได้รอบแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ในตัว Ace Pro ทู ก็จะเพิ่มโปรไฟล์สี Leica กับ i-Log มาให้ใช้ และตอนนี้ตัวกล้องก็ยังบันทึกวิดีโอได้สีสันสูงสุดเพียง แปด บิตเท่านั้น แต่ตอนที่ผมทดสอบถ่ายเป็นสี i-Log มา เรื่องสีสัน แปด บิตก็อาจจะไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น เราสามารถปรับแต่งสี ได้ Dynamic Range ที่กว้าง และที่สำคัญเลยคือหน้าของเราจะไม่มี contrast หนักๆ เหมือนใน Ace Pro รุ่นแรกแล้ว โดยรวมสำหรับผมถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย แล้วก็ในตัวกล้องก็จะมีให้ปรับค่า Sharpness ด้วย อันนี้ผมก็จะปรับ Sharpness เป็น Low ไว้ทุกโหมดเลยนะครับ และอย่างคือเราสามารถเข้าไปเปิดโหมด Gesture Control ชู สอง นิ้ว เพื่อสั่งถ่ายภาพ และชู ห้า นิ้ว เพื่อสั่งให้ตัวกล้องถ่ายวิดีโอระยะไกลได้ โหมดนี้ก็จะช่วยให้การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอทำได้สะดวกขึ้นมากๆ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่ใน Ace Pro รุ่นแรกแล้ว แล้วก็แน่นอนนะครับว่าการใช้งานตัวกล้องกับแอปพลิเคชัน Insta สามหกศูนย์ ก็ยังใช้งานได้สนุกและทำงานได้ง่ายเหมือนเดิมเลย หลักๆแล้วนะครับตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู ก็จะอัปเกรดการถ่ายภาพและการถ่ายวิดีโอขึ้นมาด้วย โดยในรุ่น Ace Pro ทู จะสามารถถ่ายภาพได้ความละเอียดเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูปที่ถ่ายมาผมก็เลือกเป็น Format Pure Shot บวก RAW ซึ่งภาพที่เป็น Pure Shot ตัวกล้องก็จะปรับแต่งสี ดึงส่วนมืดส่วนสว่างให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานได้เลย แต่ถ้าใครที่ชอบแต่งภาพเองอยู่แล้ว ผมก็แนะนำให้ถ่ายเป็นไฟล์ RAW มาด้วย เพราะภาพที่ได้คือจะมีdetail ที่ดีมาก ส่วนตัวผมก็ขอยกให้เป็นกล้อง Action Cam ที่สามารถถ่ายภาพได้ดีที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอที่คุณภาพ แปด เค ก็จะอัปเกรด frame rate จาก ยี่สิบสี่ frame per sec ขึ้นมาเป็น สามสิบ frame per sec แล้วตรงนี้ผมก็ลอง crop ภาพเข้าไป ก็จะเห็นรายละเอียดที่ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทุกคนจะสังเกตเห็นหรือเปล่า เพราะ YouTube จะบีบอัดวิดีโอไปค่อนข้างเยอะ ส่วนการถ่ายวิดีโอ slow motion ตัวกล้องก็จะถ่ายได้คุณภาพสูงสุดที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ frame per sec และ หนึ่งพันแปดสิบ พี สองร้อยสี่สิบ frame per sec ในอัตราส่วนภาพแบบ สิบหกต่อเก้า แต่ถ้าปรับไปเป็นอัตราส่วนแบบ สี่ต่อสาม ก็จะถ่ายได้สูงสุดที่ โฟร์ เค หกสิบ frame per sec ซึ่งปัจจุบันผมก็จะเลือกถ่ายเป็นอัตราส่วนภาพ สี่ต่อสาม แบบเต็มเซนเซอร์ เพื่อที่จะนำ footage ไปปรับเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง ให้มีความสะดวกกับการทำงานในหลาย ๆ แพลตฟอร์ม หรือตรงนี้เราจะใช้โหมด Free Frame ในการช่วยคุมเฟรมภาพแนวตั้ง และแนวนอนไปพร้อม ๆ กันก็ได้ และในโหมด Active เอช ดี อาร์ ของรุ่น Ace Pro ทู ก็จะอัปเกรดให้ถ่ายจากคุณภาพ โฟร์ เค สามสิบ frame per sec เพิ่มขึ้นมาเป็น โฟร์ เค หกสิบ frame per sec ได้แล้ว ซึ่งเราจะสามารถนำ footage แบบ เอช ดี อาร์ มา slow motion ได้ พอเปิดใช้งานโหมด Active เอช ดี อาร์ ส่วนตัวผมว่าเรื่องสี Skin Tone White Balance การเก็บแสงส่วนมืดส่วนสว่างก็ทำได้ดีขึ้น ภาพไม่คมเกิน และจะได้มุมมองภาพที่กว้างกว่ารุ่นก่อนเอาจริงๆก่อนหน้านี้ผมไม่เคยคิดจะใช้โหมด Active เอช ดี อาร์ เลย แต่ตอนนี้ผมว่าโหมดนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากจบหลังกล้อง ไม่ต้องปรับแต่ง footage อะไรเพิ่มเลย ก็ลองไปเปิดใช้งานโหมดนี้กันดูนะครับ อันนี้work มาก และจุดเด่นของกล้อง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro รุ่นก่อน ก็คือการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยในโหมด Pure Video ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ เช่นเดียวกับในรุ่น Ace Pro ทู พอถ่ายในที่แสงน้อยก็จะเห็นรายละเอียดและความสว่างที่ทำได้ดีขึ้นกว่ารุ่นแรกเล็กน้อย แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าพอมีรายละเอียดที่มากขึ้น มันก็จะไปมีผลกับหน้าของเราด้วย เพราะในสภาพแสงบางสถานการณ์จะมีcontrast เยอะ แต่บางสถานการณ์ก็ทำได้ดี อันนี้ผมก็เลยได้ชอบ skin tone จาก Ace Pro รุ่นแรกมากกว่า และในโหมด Pure Video ตัวกล้องก็จะอัปเกรดความสามารถให้ถ่ายเป็นอัตราส่วนภาพแบบ สี่ต่อสาม ได้เต็มเซนเซอร์ และสามารถถ่าย frame rate ได้สูงขึ้นจาก โฟร์ เค สามสิบ frame per sec เป็น โฟร์ เค หกสิบ frame per sec ที่อัตราส่วนภาพแบบ สิบหกต่อเก้า ได้ด้วย อันนี้คือมีประโยชน์ขึ้นเยอะมาก แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เน้นถ่ายตัวเอง แล้วต้องการอัปเกรดการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยจริงๆ ตัว Ace Pro ทู ก็ทำได้ดีกว่ารุ่นแรกอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับผม และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวกล้อง Insta insta360 ace pro 2 ตัวนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro 2 ตัวนี้ ตอนนี้ทุกคนก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านกล้องชั้นนำหรือสามารถกดสั่งซื้อที่ YouTube Shopping ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ channel KOEY WITH MIEW กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ